แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว ลากแล้วยากแล้วยากแล้วยากแล้วหยอด ล้นอย่างนี้ โอ้เรียบร้อย โอ้ ได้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 
เดี๋ยวช่องแตก
เรียบร้อยเรียบร้อย
แตกอีเดีย เดีย
ห่าง ห่าง ไปกันอยู่เดี๋ยว ปากไป ปากไป
ได้ไหม
เตือนมือ
เสิร์ฟเนี่ยง่ายๆเลยว่า
อยู่
ทำเองเลย ทำเองเลย ลงโทษสิครับ
อ่
พูด
เก็บกินเก็บกิน โอ้ตา ปากกระไป แตกแล้วแตกแล้วเอา
แต่
นี่ เนี่ยสุดยอดครับผม โอ้โหทำมาดี มา เรียบร้อยไหม โอ้โหเข้าตัว โอ้โห แต่ สวยเปิดสวยครับ เอามาดิครับ โอ้โห เอาเรียบร้อย โอ้โห โอ้ เตกเสียครับ อยู่ อย่างนี้ก็ปักไป อย่างนี้ก็ปักไป โอ้โห มา
บอก ให้เขาบอกนะ